แม่ตัวใหญ่ทั้งนั้น บะเริ่มบะเริ่ม เดี๋ยวเรามัดทีละตัวโอเคมาสวยๆหน่อยภาพอะ เรียกแสงหน่อยโอเค เดี๋ยวเราจะมานั่งไล่ทีละตัวนะครับเริ่มจากไอ้ตัวแรกนี่ก่อนเลย นี่พี่บิ๊ก ตัวเบอร์เฮิบ แต่แม่งหงายท้องอยู่นี่แหละ นี่เป็นไง มันเริ่มไอ้เหี้ยใหญ่จริง นะ เนียน โอเคมาเดี๋ยวกูจะถ่ายให้ดูว่า เวลาเขามัดอะเขามัดกันยังไงเอาแบบชัดๆเลย เดี๋ยวไปดูในกล้อง โอเคนี่ ก็จับก็จับประมาณนี้นะครับอย่าไปจับก้อยข้างหลังมันอย่างเดียวนะเดี๋ยวมัน ปล่อยก้อยออกมาแล้วจะเสียหายจับเอาเอานิ้วล็อกเข้าไปใต้กล้ามนี่เลยเห็นไหมสองฝั่ง แล้วก็ เอานิ้วก้อยเราเนี่ย ล็อกอย่างนี้ แล้วก็ดึงมาสักระยะหนึ่ง แล้วก็อ้อมใต้กล้ามนะครับ แล้วก็วนขึ้นกล้ามบนล็อกฟึบนะ ง่ายยิ่งกว่าปอกกล้วยอีก นะ อีกฝั่งนึงก็เอานิ้วเนี่ยกดไว้นิ้วไหนก็ได้ที่ถนัดกดไว้ มันไม่มาหนีบหรอกเนี่ย แล้วก็ล็อก เนี่ย ชิวๆเลย อีกข้างเอามือกดไว้ฟึบ ง่ายๆบ่ยากแค่นี้เองจิ๊บจิ๊บ นะ ตัดเชือก เช็คปู กดเนี่ยแน่นหมดอะแน่นเกลี้ยงอะ แน่นนักไอสัตว์เดี๋ยวมาหยิกกูดิ เรียบร้อย อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วเห็นไหมง่ายๆ ไม่กี่วิเองเนี่ยอยากลองว่ะ ว่าเราจะมัดปู ตัวหนึ่งอะกี่วิ ลองไหม เดี๋ยวเอาตัวเอาตัวไหนดีอะ ตัวนี้ก็ได้ รอบอยู่ข้างบน ไอ้เหี้ยเราจะลวงไหมเนี่ย เดี๋ยวขอปูออกมาก่อนนะ อ๋อแล้วเมื่อกี้ไอ้ที่ไม่ได้มองจอ ทำงานเก๊กอะ อ่ะเดี๋ยวขอปูออกมาก่อน มา เอายัง มองไม่เห็น ขอขยับหน่อยนะ โอเค เอายัง เดี๋ยวนะเดี๋ยวให้เวลามัน เป็นเลขศูนย์ก่อน สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้ายี่สิบ เมื่อกี้เจ็ดนาทียี่สิบวินะครับ เจ็ดนาทียี่สิบวิ เจ็ดนาทียี่สิบวิ ปึ๊บ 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 ยี่ สี่สิบสามเจ็ดนาทียี่สิบวิจบที่สี่สิบสามวิ ยี่สิบสามวิเองมัดปูตัวหนึ่งเนี่ยเสร็จละ เนียนกิ๊ก เดี๋ยวจะบอกว่าเฮ้ยตัวเล็กก็มัดง่ายเดี๋ยวแป๊บนึง เอาแม่งทุกตัวดูจะได้กี่วิ นี่มัดในเรือด้วยนะที่ก็แคบโอ้ ลำบากจริงๆชีวิตกู อันนี้ใหญ่ไหม เอาทุกตัวไม่ต้องเลือก เจ็ดเนี่ย เท่าไหร่ยี่สิบสามวิใช่ไหมตัวเมื่อกี้ตัวเล็ก ตัวเล็กจะมัดยากสุดละตัวใหญ่มัดง่าย ทรงมันดีกว่า ได้ละ กรรไกรพร้อมเชือกพร้อม เจ็ด แปดเก้าสิบ เมื่อกี้เก้านาทีสิบวินะที่เริ่มเมื่อกี้ ไม่อยากมองเลยหลับตามัดดิแม่งเอ้ย แม่งเอ้ยปุ๊บ เมื่อกี้เก้าทีสิบวิ เท่าเดิม สามสิบสาม สามสามลบสิบไอ้เหี้ยยี่สิบสามยี่สิบสามวิเหมือนกัน แล้วเป็นไงผลงานไอ้เหี้ย แน่นว่ะ ยังยังไม่พอ ยังใหญ่ไม่พอใช่ไหมเมื่อกี้ มา ตัวเมียตัวเยอะแม่ ใหญ่ปะล่ะ แต่สู้ตัวแรกไม่ได้ตัวแรกใหญ่สุดละ <coughs> อันเนี้ยจะดุ ลองจากตัวเล็กไอ้เหี้ยเนี่ยแหละตัวเมียเนี่ยแหละที่เอามัดยากนะครับมือกล้ามมันจะไฟไปเรื่อยเลย น่ารำคาญ แล้วไอ้เล็บเนี่ยเล็บที่กุ๊บถอดเนี่ยอันนี้คือโดนหนีบแล้วเล็บถอดไปเลยนะอันนี้คือเล็บใหม่นะ คือ ปูปูดำตัวเมียอันนี้ปูเขียว หนีบปูดำตัวเมียหนีบ นี่นะ ห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบ บอกแล้วมือมันไกว เนี่ยมันมัดยากไอ้เหี้ยมันระแวง เนี่ยเสียเวลาละ ตัวนี้น่าจะสามสิบวิ นั่นไงกูว่าแล้วสามสิบจริงๆด้วย ปึ๊บ สามสิบเอ็ดวิ ตัวนี้ตัวเมีย เป็นไงอย่างที่บอกไหม มัดยาก แต่ก็ไม่ใช่ข้ออ้างอ่ะอ่อนด้อยความอ่อนด้อยประสบการณ์เราเอง เรียบร้อยนะครับนี่ อ่ะ เหลืออีกตัวหนึ่ง ดูว่าจะคงสถิติเดิมไหม ยี่สิบสามวิ ตัวเล็ก อ่ะคอมเมนต์มา ตัวนี้ กี่วิ อ่ะ รอรอ คอมเมนต์มา รอได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวปูออกก่อน อย่าโกงคอมเมนต์ อย่ารอดูคอมเมนต์มา อืม เอาคอมเมนต์ยัง คอมเมนต์แล้วนะ สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบวิ อุ๊ยสัตว์นี้อ๊ะ ปูเขียวแม่งตามแหลกลานหมดเลย สี่สิบวิ ปึ๊บ โอเค ศูนย์จุดเอศูนย์สามนะครับศูนย์สามศูนย์สี่ก็เท่ากับว่ายี่สิบสามยี่สิบสี่วิประมาณนั้น เรียบร้อยแต่อันเนี้ยปูเขียวมัน เนี่ยดู หนีบ แต่ว่ามันหนีบปั๊บเรารู้ว่าหนีบเราต้องชักออกให้เร็วนะ ถ้าเกิดชักออกช้าทีนี้ก็ยาวอ่ะ เลือดเมื่อวานก็เลือดวันนี้ก็เลือด ก็โอเคสีสัน วันนี้ก็จะประมาณนี้เนาะแล้ว ก็ คือเนี่ยประมาณ สี่ห้า อี พี ต่อจากนี้ก็คือจะเป็น บุกป่าเดอะซีรีส์เลย แต่ก็คงไม่ได้ทำเป็นซีรีส์หรอกขี้เกียจทำเป็นซีซั่นละ ขี้เกียจทำเป็นเรื่องๆแล้วก็ จะลง ให้หมดเลย ลงแบบ ไม่มีไม่มีไม่มีตอนไม่มีชื่อช่วงเลย หรือว่าอาจจะมีบ้างไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่เดี๋ยวเราดูก็รู้เรื่องนะครับอันนี้ก็สีสันการมัดปูนะครับ สถิติยี่สิบสามนะครับตัวเมียตัวเมียใหญ่อยู่เท่าไหร่สามสิบใช่ป่ะ ผมว่าสามสิบนะ ถ้าเกิดสมมติมือไม่ฝักไฟฝักไฟอ่ะตัวใหญ่ จะมัดง่ายกว่าตัวเล็กนะครับแต่ตัวเมียเนี่ย <laughs> มัดยากกว่า มัดยาก ที่สุดละ ก็ พรุ่งนี้ ไม่พรุ่งนี้ดีวันนี้แหละแต่ว่ากูก็คงไม่ได้ถ่ายตอนไปวางหรอกหรืออาจจะมีฟุตเล็กๆน้อยๆนะไปไปถ่าย ก็จะวางรอบต่อจากที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้เลยนะครับก็จะต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดป่าบนอ่ะ กูมีเวลาเก้าวันนะครับที่จะวางในป่านะครับเพราะถ้าเกิดว่าหลุดเก้าวันนี้ไปปั๊บน้ำก็จะเสียอีก พอน้ำเสียก็ไปวางหาปูใบนะครับเพราะตอนนี้ มีคนสั่งปูใบอยู่ โอ้ยโอเคถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้กรุ๊ปด้วยนะครับแล้วพรุ่งนี้มาเจอกัน สวัสดีครับไปแล้ว